ถ้ามีคนตั้งคำถามว่า คุณมีความสุขดีอยู่ไหม แน่นอนครับชีวิตมันก็จะมีทั้งสุขและทุกข์ปนกัน ถ้าตอบตัวเองว่ามีก็ยินดีด้วย แต่ถ้าคำตอบออกมาในทำนองว่า ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ หรือว่าไม่มีความสุขเลย ให้ลองสำรวจตัวเองว่าเรามีความคิดด้านลบบางอย่างจนติดเป็นนิสัยหรือเปล่า เพราะบางทีความคิดลบๆเหล่านั้นอาจจะเป็นกำแพงสูงที่ทำให้คนคนนั้นเอื้อมไม่ถึงความสุขสักที อย่างแรกเลยก็คือ คิดโยนความผิดให้คนอื่นเสมอ เมื่อไม่พอใจอะไรก็ตาม มักจะโทษสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว โทษคนนู้นโทษคนนี้ โดยไม่เคยมองสาเหตุที่แท้จริง คนแบบนี้เมื่อเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมา ก็จะกวาดสายตามองหาจำเลย โดยไม่เคยมองตัวเองเลย แน่นอนคนแบบนี้หาความสุขยาก เพราะคนรอบตัวเป็นจำเลยหมด ทั้งโลกตัวเองถูกคนเดียว ความคิดอย่างที่สองก็คือ คิดว่าสามารถจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ คนพวกนี้มักจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไปไหนมาไหนกับเพื่อน จะไปจะกลับก็จะเอาอย่างที่ตัวเองต้องการ เพื่อนกำลังสนุกกันทั้งกลุ่ม ดันงอแงชวนกลับ ที่คนหนึ่งเขาอยากจะกลับกันทั้งกลุ่ม ไม่ยอมกลับอยู่คนเดียว เข้าร้านอาหารสั่งแต่ที่ตัวเองชอบ คนอื่นจะสั่งบ้าง ดันบอกว่าไม่เอาอย่าสั่งเลย ไม่อร่อย คนแบบนี้ไม่พยายามปรับตัวเข้าหาใคร รอแต่ให้คนอื่นปรับตัวเข้าหา อยากให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ โดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง และแน่นอนครับว่าคนแบบนี้จะไม่ค่อยมองใครดี และเขาก็ไม่เคยคิดว่า ไม่มีใครหรอกที่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ และถ้าไม่ชอบในสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นก็ลองมองถึงข้อดีในตัวเขาบ้าง ไม่งั้นนานไปก็จะไม่มีเพื่อนเลย ความคิดอย่างที่สามก็คือคิดฝากความหวังตัวเองไว้กับคนอื่น อันนี้เป็นศัตรูของความสุข การฝากความหวังไว้ที่คนอื่น ถึงจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ตาม พอไม่ได้อย่างที่หวังก็หมดความสุขแล้ว ความคิดอย่างที่สี่ก็คือ คิดกังวลว่าคนจะคิดถึงตัวเราอย่างไร จนทำให้ไม่มีความสุข คนแบบนี้คือพวกวิตกจริต จะทำอะไรมันให้กังวลไปหมด ตั้งแต่เรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง จะแต่งตัวยังไงจะไว้ผมทรงไหน กังวลจนไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อมันทำให้ไม่มีความสุขก็ควรจะเลิกกังวลว่า ใครจะคิดอย่างไรกับเรา แล้วเป็นตัวของตัวเองให้มาก จะทำให้มีความสุขง่ายขึ้น และความคิดอย่างที่ 5 ก็คือ คิดว่าเงินเป็นเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้มีความสุข จริงอยู่ครับ ถึงแม้เงินจะเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ แต่ตัวเราต่างหากคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความสุขให้เกิดขึ้น เหล่านี้ล้วนเป็นความคิดด้านลบที่ถ้าปล่อยไว้นานๆ ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงหรือกำจัด ในที่สุดแล้วจะติดเป็นนิสัย และแน่นอนว่า มันเป็นนิสัยที่ทำให้ห่างไกลจากความสุข